สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ก็จัดส่งอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็ส่งมอบนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้ไปที่อำเภอคอนสารนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้เป็นรถบิวปรับสภาพทั้งคันครับ ตัวนี้ยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานสี่รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ทั้งระบบเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ จบในงบ สองแสน กว่าๆนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ก็แถมท่อซิ่งหน้ากากให้พร้อมนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติไว้วางใจเลือกสั่งซื้อนะครับ และสั่งจองสินค้าจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองปรับสภาพสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ วันนี้มี สามสิบสี่ อีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ เราจบให้ภายในราคานี้ครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ อยากได้ผานสามผานสี่ผานพวนได้นะครับ เราแถมท่อซิ่งหน้ากากเช็คเก็บสีเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับผม